สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีรัตน์ เจริญสุข รหัสนักศึกษา ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสี่สอง วันนี้จะมาพูดถึงคำกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ณ โรงเรียนวังทองวิทยานะคะ เรียนท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู อาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในการเปิดพิธีงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีนี้ของโรงเรียนวังทองวิทยา การจัดงานวันเด็กในครั้งนี้ เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก เยาวชน ว่าเขาเหล่านั้นจะเติบโต มาเป็นกำลังสำคัญของสังคม และมาเป็นผู้รับผิดชอบ ในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ดิฉันเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้ จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความรัก ความเมตตา ความอบอุ่นจากผู้ใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ